หี้ยดิ
เอาล่ะตำรวจทุกนายภารกิจต่อไปที่เราจะไปก็คือภารกิจกลางคืน
ทำไมมันยิงได้
ไอสัตว์ เราจะเข้าทางไหนเราจะเข้าทางข้างหลังหรือเราจะเข้าทางถนน
ยังไม่รู้เลยให้ทำอะไรเนี่ยก็รับ quest มาก่อนดิ
เราจะเข้าทางสอง
เข้าหลังเลย
<laughs> เข้าหลังแล้วกันนะ <laughs> เข้าข้างหลัง
เออเข้าข้างหลังนะเข้าข้างหลังเข้าข้างหลัง
เข้าข้างหลัง
อ๋อด่านนี้ <coughs> เราต้องไล่เคลียร์ตั้งแต่ด้านหน้าโชว์รูมรถไปด้านหลัง
ฟังผู้มีประสบการณ์
โอเค
เปล่าหรอก
พี่เป็น head นะ
ไอ้ที่กูไปเล่นกับตีฝรั่งแม่งเพิ่งเล่นแบบนี้โจร
พี่เป็น head นะพี่เป็น
เหี้ย
head นะ บีบงานหน่อยพี่
โอ้ยครับ
บีบบีบบ
ตามมาครับ
ีบบีบเฮ้ยรอคนหนึ่งอ่ะแบบมีคนหนึ่ง
เอ้ากูติดไฟฉายมากูไม่ติด
เอาจริงๆนะด่านเนี้ยมึงเข้าไปข้างในมึงก็เจอไฟแบบไฟอะไฟโคตรเต็มอะ
จริงเหรอพี่
โอเคแหละเป็นคน spoil quest อะไรเหี้ย
เอ้าก็มันเป็นโชว์รูมรถไง ก็มันโชว์รูมรถอะมึงเอาอะไรมาวะ
ไม่เอาพี่ในเวอร์ชันเพื่อความสมจริงสินะ
เอาไปไหนกันแล้วเฮ้ย
เอ้า ไอ้เชี่ยนี่
ก็บอกอยู่ว่ากูไปเยี่ยวไอ้สัตว์
ได้ยินยังเอ้า ยิงกูเฉยเลย
take สองเริ่มได้ <laughs> take สองเริ่มได้
กูผิดอะไรอะ กูผิดอะไรอะกูแค่ยิงเรียกไอ้เหี้ย
take สองเริ่มได้
กระสุนมันไม่โดนหรอกูถามจริง
ไอ้เหี้ย cut เลยไอ้สัตว์ cut cut
ไอ้ร้องวะ
เหี้ยอะไร
ตกใจมันเลย
หยุดดิ พี่มันเปลืองเมม มันเปลืองเมม take สาม cut ไอ้เหี้ยมีกัน
กันวะเนี่ย
โอ้ยหยุดหยุดโอเคจริงจังหัวหน้าด่าแล้ว
มาชีฟบายทไว้
What the fuck bro
หัวหน้ามึงจะทำตัวปัญญาอ่อนอยู่เลยเหี้ย
What the fuck ทีม
เอาเลยทุกหน่วยตามมา
สาบแล้วเปลี่ยน
กูรู้ละกูต้องถืออะไรกูถึงไม่โดนอะไร
ถืออะไร
ถึงระเบิด
ในหนานะ
หน่วยแรกเช็คขวาระวังซ้ายด้วย
อะไรนะขออีกทีไม่ได้ฟัง
หน่วยแรกเช็คทางขวาระวังทางซ้ายด้วย
โอเค
แล้วใครหน่วยหนึ่งใครหน่วยสอง
เอาเหี้ยมึงบอกให้มึงระวังแต่มึงไม่ระวังคืออะไรวะ
มันยิงไม่โดนมันยิงไม่โดน เอาล่ะ
โอเค stealth แตกแล้วทุกคน
เราจะเข้าทางด้านหน้ากัน
เธอแตกแล้วเอาซับบอกได้ปะ
Music licensing reimagined.
ไม่ได้เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
ไม่มีแต่นี้ไม่มีกับระเบิด ยิงให้หมดใครมีปืนยิงให้หมด อะไร
ใครมีปืนยิงไม่หมด
ตัดเลย
ไม่ใช่
Instruction unclear ไอ้เหี้ย
กู
ไอ้เหี้ยนี่ทหารเลยศรีธนญชัยเนี่ยไอ้เหี้ย
กูเนี่ย
แล้วมึงอย่างนี้
ที่คอนเทนต์เล่นเนี่ยเบสมึงเอาไปลงเลย
จะจบไหม
ไม่ต้องแล้ว
จะจบ
เปลืองอ่านแล้วเปลืองเมม
กูได้นี่แล้วไง ก็ทำปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดนะพี่
กู กูถอนตัวใครเป็นหัวหน้ามึงไปเลย
โอเคโอเคมาเราจริงจังโอเคไม่ตลกแล้วไม่ตลก
ตามสั่งอะไรพี่เลนนะ ไอ้พวกศรีธนญชัย
หยุดดิ
Artlist.io.
ใจเย็นค่อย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  มองไม่เห็นที่อะไรเลย
นู่นหัวไวรถขาวอ่ะ
แล้วใครมาขวางกูยิงเต็มหัว ตายแล้วตาย
โอ้ยโอ้โหเนี่ยไม่ขึ้นเนี่ยนี่เลย
ลบร้อยเลยสัตว์
ไอ้เหี้ย
Music licensing reimagined.
sorry ครับ sorry ขออภัยครับ
เอาไอ้เหี้ยเป็นทะเลเย่าอีกแล้ว
มันทำไมเย่าเฉยเลย
ไอ้เหี้ยอะไรกันวะ สัตว์
เอาละทุกหน่วย เรามาถึงหน้าภารกิจแล้ว
ครับเราจะได้เป็นหน่วยสวัสดิ์จริงๆแล้ว
อีก7 วินาทีเราจะต้องลงจากรถไปปฏิบัติหน้าที่กันแล้ว
เดี๋ยวผมเช็คแผนที่ให้
เอ้ยเดียวเฮียอะไรเนี่ย
โอ้ ไอ้เหี้ย
เอาละทุกหน่วยให้หัวหน้านำก่อน
เอาอะไร
สิบโทใครสิบโทตามเลยครับ
กูนำมาแล้วพี่
โอเคครับผมสิบเอกครับผมสิบเอก
ไอ้10 บาท
สตางค์ครับ
หัวหน้าครับ
ครับ
เราจะเริ่มเข้าบุกตีจากทางไหนก่อนครับ
ทางนี้แหละ
หัวหน้าครับทางขวา มีคนครับด้านหน้าด้านหน้า
ทางขวา contact
ทางขวาครับทางขวาเลย
กลับแล้วเคลียร์รถอยู่
ทางซ้ายเคลียร์ครับซ้ายเคลียร์
มันเล็งปืนที่เรา
จับครับจับ
มีประชาชนประชาชน
จับได้หนึ่งครับ
Licensing reimagined.
ตามผู้หญิง
เเอาผู้หญิงเลยเหรอ
ไปจับผู้หญิงเลย ไปจับผู้หญิง
You were at the wrong place at the wrong time.
Trailers ready.
They're good. Element.
จะเคลียร์ด้านนอกก่อนนะครับแล้วค่อยเข้าใน
Civilian is secure.
ได้
This is TOC. Trailers incoming. Proceed with caution.
ทราบเปลี่ยน
กูจะบอกว่าถ้าเฟลขอ
เห็น
เกมเข้าใหม่ก่อน
เห็นขาไหมครับ เราจะอ้อมตีโอกเขาไปจับเขานะครับ
Artlist.io.
ตอนนี้ใครเป็นหัวหน้าครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่คุณไปไหนกันนะคุณไปไหนกันนะ
เราเดินตามใครมาเนี่ยใคร
โอ้ย
เฮ้ยขา อย่าเพิ่งเราอ้อมทางนี้เข้าทางนี้
ใช่เฮ้ยมีคนเดินข้างใน
Music licensing reimagined.
ผู้ร้ายเปล่า
ลบเลย
กัน
ใครยิง
แล้วเดินเนี่ยอะไรข้างในอ่ะเป็นข้างในกัน
จับกุม
ตัวประกัน
จับกุมจับกุม
ใครบอกขาผู้หญิงไว้เหี้ย
Civilians ready.
กูบอกขาใครอ่ะ กูบอกขาใครอ่ะ
Civilians ready.
เหมือนได้ยินใครพูดขาผู้หญิงไอ้เหี้ย
ยิงไปแล้วยิงขาไปแล้ว
เข้าประตูข้างใน
ประตูนี้ก่อนไหม
เออเดี๋ยวเพิ่ง
อ๋อกูยิงถูกแล้วนี่มันดำเนี่ยก็ถูกแล้วนี่กูยิง
เฮ้ย
ไม่มีกับระเบิดไม่มีกับระเบิด
เฮ้ยกูจะดูกัน เหี้ย
ไอ้พี่การกับกูรู้งานเป็นจัดเลย
Music licensing reimagined.
ยกมือขึ้นผมบอกให้ยกมือ
ยิงจัด
Entry team
หัวหน้ามึงอยู่ไหน
They're down.
TOC to lead.
Got him.
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
เปิดประตูได้ปะ
ดึงศพมันขึ้นมา เอามันมาถาม
สวัสดีครับมาซื้อรถครับ
มาซื้อรถครับ
Entry team, this is TOC. Proceed with mission.
เฮ้ยมันเปิดได้อะไม่ได้นี่หว่า
เปิดก็ได้พี่ เปิดปกติก็ได้
เดี๋ยวไม่เท่ไง
ตึกซ้าย เคลียร์ เข้าตึกเลยเคลียร์ตรงไหนวะเนี่ย
Target down target down
เคลียร์
พบ1 นาฬิกา
แป๊บหนึ่งกูดูนาฬิกาก่อน
โอเค
ขวานะ
ลงมาลงมาลงมา
ไม่แน่ใจอาจจะดาว
ปาแฟดปาแฟดปาแฟดแฟดเข้าไป
อย่าง
Lead, this is TOC.
Go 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 ตายแล้วนี่หว่า
ดาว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 
Contact is down.
This is TOC. Proceed with your mission. คนนึงเปิดแบบฉุกละอุกไอ้เหี้ย
ตะโกน
เอ้ย พวกมึงอยู่ไหน
เข้ามาโคตรโวยวายเลยเหี้ย
หน่วยสวัสดิ์แหกปาก อ้าวสัญญาณการขโมยดังเลย เอ้ยหลบไปดิ โทษโทษโทษ
โอ้โอ้หน้ามืดหน้ามืดโอ้ มึงไม่ตีกูไง
มันยอมแล้วลบร้อยเลยใครยิงมัน
ไอ้ใครไปยิงมันอ่ะ
มันยอมแล้ว
Element to TOC.
ยิงเข้าหัว
Got a suspect down here.
โอ้โคตรแม่นเลยกลางหน้าเลย
Endangering this operation. Watch your
อุ้ย
TOC here. Beauty. Keep 'em coming. TOC to entry team. We're ready.
ลาแล้วมันพอเอารู้ รปภ
กูเล็งบันไดไว้กูเล็งบันไดไว้ เดี๋ยวกูบล็อกประตูไว้ เสียแล้วมึง
TOC reporting. Notify.
ยาคนร้ายหมดแล้วอ่ะ เอาเรื่อง
โคตรตึงหน่วยสวัสด
TOC here.
ไม่ตึงได้ไงนัดเดียวเข้าหัวเลยเมื่อกี้
แต่ลบไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้นะตอนเนี้ยลบไปเท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะ
ลบเป็นร้อย
Suspect cuffed and secure.
เอาล่ะเราเหลืออีก2 mission ช่วยตัวประกันกับ local undercover officer
หาตำรวจอันนี้
หน่วยสวัสดแหกปาก
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอเคเหลือช่วยตัวประกันเหลือช่วยตัวประกัน
โอเคทราบแล้วเปลี่ยนลดปืนลง
โอ้ยเหี้ย
ภารกิจค้นหาตัวประกันลดปืนลง ค้นหาตัวประกัน
มันใช้ความรุนแรงกันจังเลยเหี้ย
ลดปืนลงสินะ
เฮ้ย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 
ปืนลงสินะ
ลดปืนลงอย่า
รายงานครับเจอตัวประกันหนึ่งคนครับ
ทราบแล้ว
มัดครับ มัดครับ TOC reporting. Put 'em on
ได้แล้วครบแล้ว
Great job.
ว่ากิดจอบว่ะ
อุ้ย
เหี้ยดิ
โอ้ย
เออ
ติดลบเลย
มาดิ ลุ้นเกรดกันว่ะ แม่งได้เกรดดีแน่เลยอาจารย์ชอบกูบอกเลยทำคะแนนอย่างเงี้ยสอบผ่านแน่นอน
ไอ้เหี้ยแล้ว
ลบเท่าไหร่อ่ะ
ไปละ100ไปอีก100อุ้ย
โอ้ยดีสวยสวย
ไอ้กูขอรีเกมก่อนแป๊บนึง
ได้
เอ้ยดีขึ้น
เก่งมากครับทุกคน